ให้ดูผักตำลึง ผักตำลึงนี่มันก็มีหลายพันธุ์เหมือนกันนะ อันนี้ตัวอย่างให้ดู สังเกตดูใบมันจะ ใบมันจะมีความแตกต่างกันนะ ถ้าเป็นใบ ที่มีหยักๆอย่างนี้ บางที่ก็แหลมกว่านี้อีก เขาจะให้เรียกง่ายๆว่า ตำลึงผู้ ถ้าใบเต็มๆอย่างนี้ เขาให้เรียกว่า ตำลึงเมีย ตัวเมีย ตำลึงตัวผู้นี่เวลามันเป็นลูกมันก็ลูกมันก็จะลายๆนะ เหมือนใบมันลายๆนะ ถ้าเอายอดมันไปลวกจิ้มน้ำพริกมันจะออกขมๆหน่อย บางทีก็ทำให้เจ็บท้องท้องร่วง อาจจะเป็นยาถ่ายของ บางที่ ทำให้ขี้ไหล ถ้ากินเยอะๆ ตัวผู้นี่นะ ส่วนมากเขานิยมเอา ผักบุ้งแบบนี้ ไอ้ตำลึงแบบนี้ ใบเต็มๆหน่อย มาลวกกิน จิ้มน้ำพริก มันจะ กินเยอะมันก็ไม่เป็นไร ไม่เจ็บท้อง ไม่ขี้ไหล แถมมีวิตามินบำรุงร่างกาย บางที่บางแห่งเขาปลูกขายนะ มีวิตามินบำรุงร่างกาย บำรุงสายตาอะไรนี่แหละ แล้วหัวมันเง่ามันนี่ก็เป็นยาด้วย ตำลึง เก็บยอดมา จิ้มน้ำพริก หัวมันเง่ามันก็บางทีก็เป็นยาบำรุงเขามาดอง ตากแดดดองใส่น้ำผึ้ง เป็นยาบำรุง มันอาจจะมีสายพันธุ์อื่นอีกนะ จำไม่ได้ ทีนี้เห็น เห็นมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเอามาให้ดู